เราได้ definition ของคำว่า privacy ในมุมของคนรุ่นใหม่ หมายถึงการไม่ได้มีพื้นที่ที่ใหญ่โตหรือว่าโอโถ แต่มันหมายถึงพื้นที่ที่เป็นตัวเอง Life Asoke Hype ค่ะเป็นหนึ่งในคอนโดมิเนียมแบรนด์ Life ที่ทาง เอ พี เราตั้งใจพัฒนาขึ้นภายใต้จุดยืนที่ชัดเจนของแบรนด์ก็คือเรื่องของ Platform of Success นะคะ เพื่อที่จะตอบความต้องการของคนเมืองรุ่นใหม่ที่มุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างดีที่สุด นอกเหนือจากเรื่องของการที่เราสร้างสรรค์และพัฒนาในทุกรายละเอียดแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของทำเลที่จะต้องอยู่ในที่ตั้งที่ดีที่สุดคอนโด Life Asoke Heights เป็นคอนโดใหม่พร้อมอยู่ล่าสุดที่เราพร้อมที่จะส่งมอบผลงาน การผสมผสานเรื่องของมิติความโดดเด่น แล้วก็ความเป็น unique ในทุกๆรายละเอียด เพื่อที่จะตอบโจทย์ให้โครงการเนี่ยเป็น the first boutique condominium ที่แรกและที่เดียว ที่สามารถที่จะตอบสนองความต้องการที่ลงตัวที่สุดของคนยุคใหม่ค่ะ มิติแรกที่เราพูดถึงก็คือเรื่องของ privacy ซึ่งจากการตีความในกลุ่มที่เป็น Millennium Generation เนี่ยค่ะ เราจะพบว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างเปิดรับตัวแรงบันดาลใจใหม่ๆ เพื่อที่จะนำมาเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต ดังนั้นเราก็เลยพัฒนาพื้นที่ส่วนกลาง เพื่อจะตอบโจทย์ความต้องการในการใช้เป็นพื้นที่ส่วนตัวได้อย่างลงตัว ทั้งในแง่ของ Interior และก็ Landscape Design ภายในล็อบบี้เนี่ยเวลาที่เราเปิดประตูเข้ามาค่ะ ปกติเราจะเห็นที่นั่งของลูกบ้านนะคะ แล้วก็เป็นที่นั่งของคนภายนอกที่เป็น visitor มักจะเป็นสิ่งที่กวนใจคนที่อยู่อาศัยตลอดเวลาในการที่มี visitor เข้าออก เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการ Life Asoke Heights เราก็เลยจัดทำที่นั่งที่เป็น Secret Seat เพื่อให้เกิดความเป็นส่วนตัวกับลูกบ้าน นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราเพิ่มฟังก์ชันที่เรียกว่า Co-working Business Lounge ตรงชั้นเมซานีนนะคะ โดยที่ลูกบ้านเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาจองผ่าน Reservation Service นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีการออกแบบ The Circle Running Garden นะคะที่เป็นตัว Outdoor Running Track อะค่ะเพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวโดยเป็นลู่วิ่ง สอง ชั้น มิติที่ สอง Custom Made นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งความพิเศษของการออกแบบที่ Exclusive มาก ๆ ของ Life Asoke Heights เรามีการนำผลงานของดีไซเนอร์ก็คือมอยที่เป็น International Designer เข้ามาออกแบบแล้วก็ตกแต่งภายในล็อบบี้ของโครงการ นอกจากนี้เนี่ยเราก็มีการนำตัวภาพ Painting ที่บ่งบอกถึงคอนเซปต์ของโครงการก็คือ East Meet West นะคะซึ่งมีที่นี่ที่เดียวนอกเหนือจากนั้นเนี่ยการผสมผสาน material หลาย ๆ รูปแบบให้เข้ากับงานออกแบบเนี่ยเพื่อสร้าง character ที่แตกต่างให้เกิดขึ้นที่ Life Asoke Heights มิติที่ สาม Outstanding Design นะคะ ความ unique เฉพาะ Hype อะค่ะ เรามีการเลือกโทนสีหลักเป็นเฉดสี Red Hype นะคะ เป็นสีแดงเข้มพิเศษที่เราพัฒนาขึ้นที่แลบสีของโจตัน ที่โคเปนเฮเกนเดนมาร์กเพื่อนำมาใช้เป็นสีหลักของอาคาร แล้วก็ตัว Spectacular Drop Off เป็น Drop Off ที่ต้อนรับการกลับบ้านของลูกบ้านในทุกๆวันด้วยผนังกระจกหินสูงถึง ยี่สิบเอ็ด เมตร โดดเด่นแล้วก็สะท้อนความเป็น The First Boutique Condominium ในแง่ของดีไซน์ Scarlet Foyer นะคะกับ Eclectic Lobby อะค่ะ เรามีการใช้วัสดุที่สะท้อนความเป็นที่สุดในการผสมผสานระหว่างสองสิ่งที่มันแตกต่างกันนะคะ แต่ว่าสามารถที่จะสร้างเอกลักษณ์ที่กลมกลืนได้อย่างแตกต่าง อย่างเช่นนะคะ วัสดุที่เรากรุต้นไม้บนผนังกระจกของโครงการ บนชั้น สี่สิบ นะคะ ที่เป็น Rooftop เราเตรียม Duplex Sky Fitness นะคะ เป็นฟิตเนสลอยฟ้า สอง ชั้นในห้องกระจก กับการออกกำลังกายพร้อมกับชมวิวขอบฟ้ารอบเมืองแบบ panoramic Top of the Height นะคะ เป็นพื้นที่พักผ่อนแบบ Sky Lounge ที่เชื่อมต่อกับ Luna Balcony ค่ะ เป็นพื้นที่พักผ่อนภายนอกที่จะรับบรรยากาศวิวเมืองสุด Exclusive รวมไปถึงเรามี The Astro Deck นะคะ ที่เป็นจุดชมวิวพร้อมกับแผนที่ดูดาว ใจกลางพระรามเก้า พร้อมกับผ่อนคลายด้วยตัว L-shape Sky Pool นะคะ เป็นสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือรูปตัว L ขนาดใหญ่ แล้วก็ตัว Mirage Sky Path นะคะ เป็นสะพานพื้นกระจกใส เพราะฉะนั้นก็จะให้ความรู้สึกเหมือนกับเราเดินอยู่บนท้องฟ้า และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของไฮไลท์โครงการใหม่พร้อมอยู่ Life อโศกไฮกับความตั้งใจของ เอ พี ที่จะผสมผสานความแตกต่างอย่างลงตัว พร้อม Empower ชีวิตคนเมืองยุคใหม่ ที่สะท้อนตัวตนที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครค่ะ